สวัสดี ตอนนี้แมวเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว แล้ววันนี้แมวจะมาขายไอศกรีมมาด้วยกัน อืม ก็เข้า โมแต่เจอโซเอิร์ฟอังกฤษเนาะ ลองลองทำให้มัน มันมีแต่เซิร์ฟคนไทยแล้วมันไม่มี อืม ข้างในเป็นคาปิบาร่า อืม
ไปอาบน้ำแล้วลูก
ไม่มีไม่มีเลยอ่ะลองไปขายที่อื่นดีกว่า นะ เห็นเป็นอันอื่นดีกว่าอย่างเช่น ระเบิดเวลาไอ้ล้อเล่น ไอสัตว์ ช่างแสงนั้นแต่ผมแค่ เรียกเหมือนอะไรสักอย่าง นี่คือ อ่า ที่ ของเรียกอะไรก็ไม่รู้อะ เรียกยา เรียกยาเดี๋ยวแค่เรียกก่อนเรียกยาเฉย เราเล่น ไอ้พูดจริง ฮะ อ๋อเรือจะแบบนี้มันมาตั้งหนึ่งปีแล้ว อืม โอเคช่างมัน เราไป เราเป็นเป็นอะไรนะ อะไรน้องนักดับเพลิงอืมจะเป็น นักดับเพลิง นั่นก่อนจะเป็น นักดับเพลิง ถ้ามันไม่ดี ฉันจะจะเป็นยูทูบเบอร์ นะยูทูบเบอร์ขอดูหน่อยนี่ไง เฮ้ยเอ๊ะ รู้แล้วว่าจะทำ ไงให้ถึง มีรายได้ เราให้เตรียมของให้หมดก่อน ฮึบ เดี๋ยวจะสอนเตรียมนะ จะได้มีรายได้เยอะๆลองดู เตรียม แล้วก็ อันนี้ ค้อน แค่นี้ เออก็จะ ได้ไปได้อย่างนี้ลูก เออเอ้ย แป๊บนึง เราเราให้วาไปบ้าน หนึ่งแล้วก็ ใส่ตึก อืม คุณลุกรถแล้วก็เสกมา เออไฟไหม้โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ เออไม่นะไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ขี้ขี้ เป็นไฟ ขี้เป็นไฟ นั่นคือขี้เราที่มาเป็นไฟ อืม ครับ เนี่ยคน อืม เออ เออเงียบไปนิดนึงคน ต้องเข้าไปอ่ะ มันขึ้นไม่ได้ ใช้เตียงแล้ว
โรนัลโดเนาะเขาก็คริสเตียโน่เนี่ยก็ล้อกับเสียงคำว่าคริสเตียโน่เนาะอันนี้ก็คือคุณผู้หญิงพูดง่ายคือทำคำนี้ง่ายๆเลย บี บี ซี แดกดันโรนัลโดว่าเฮ้ยทำไมคุณเพิ่งจะอ่อนแอเป็นคุณผู้หญิงขนาดนี้ร้องไห้ไม่หยุดปรากฏว่าก็เลยมีการทำโหวตนะครับตอนนี้แฟนๆเนี่ยเสียงแตกนะครับครึ่งหนึ่งเข้าข้าง บี บี ซี อีกครึ่งหนึ่งเห็นใจโรนัลโดแต่ว่าดูเทรนด์แล้วแฟนๆน่าจะไปอยู่ข้างโรนัลโดมากกว่า จอห์นเทอร์รี่ออกมาหลีกนำเลยว่า บี บี ซี คุณไม่ควรเป็นสื่อที่เยาะเย้ยอะไรแบบนี้
ด้วยความเป็นสื่อด้วยเนาะทำแบบนี้มันดูไม่เป็นกลางแล้วก็ดูไปเหมือนเป็นการแซะตัวนักเตะที่พลาดในการยิงจุดโทษ
ไม่ควรไม่ควร ไม่ได้เลย Sport Lifestyle เราสองคนจะไม่มีการทำอะไรแบบนี้เลยนะครับยกเว้นว่าเวลาอ่านข่าวแอนโทนีอยากจะหมุนน่ะก็จะมีนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อืม ค่ะ นอกเหนือจากเราแซวกันเอง
เออแซวกันเองนะครับด้วยความเอ็นดูไม่ได้มีซีเรียสหรอกนะครับเอาไปข่าวแรกครับแต่อันนี้ไม่เอ็นดูครับเควินเดอบรอยน์ครับตกรอบนะฝรั่งเศสนะครับเบลเยียมก็หลังเบลเยียมนะครับยืนรับตลอดทั้งเกมปรากฏว่ามันมีนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยสรุปคือเขาไปถาม
เออ ค่ะ
อืมบายทุกคน
เดอบรอยน์ว่าเอ้าคุณบอกว่าเบลเยียมของคุณเนี่ยเป็นยุค
บาย เดี๋ยวให้ดูชื่อกัน
golden gen นะครับก็คือยุคทอง
ค่ะ
ยุคทองไม่ได้เข้ารอบ
เพราะว่าผมเปลี่ยนตัว
โอ้โหเดอบรอยน์ก็ทำหน้าแบบ
บางครั้งก็เป็น นิโตะ
เก็บอาการนะ
อาจจะ
แล้วก็ตอบบอกว่าทำไมคุณถามคำถามคุณไปแบบนี้
ดู ว่าจะเป็นบางครั้งก็จะเป็นตัวอะไร
อังกฤษจบเกมเยอรมันอะไรใช่ไหมครับลูก
คราวนี้
ออกเลยครับไม่มีให้อยู่ทำอาหาร
ก็ตัวอีก นี้
เหมือนจะบ่นเล็กน้อยว่าแบบ
ก็
เขาก็
อันนี้แมว